บรรยากาศครับ ยามแลงครับผม
ก็เขาคำเสียตา
เพิ่งกำลังเอานี่ครับกล้วย กล้วยเขาบ้าน เสียงหมากกะลุงมันกุ้งลิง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  กุ้งลิงกุ้งลิงนี่ครับ
เรื่องใช้นอนตัด
นี่ครับพี่น้อง ขี่ตะเวนกำลังแดงเลย
เส้นใส่ขวดนั่นนะ
กลับมาจากใส่เบ็ดอู้หักแตก
เก็บขวดใส่รถไว้ใส่ถุงใส่รถไว้เด้อ
กลับ กลับมาจากใส่เบ็ดครับ เนี่ยใส่แล้วแล้วครับแต่ละพัน ผลครับพันหนึ่งกำลังยางโกยโกยมาครับ มาหอดแคมป์แล้วครับผมสุมไฟดังไฟ ขี่ตะเวนแดงจึงคืงพี่น้อง บรรยากาศครับครับ
ปนี้ถ่ายรูปหมู่ได้ปะนี่ ภาพนิ่ง
งาน บรรยากาศสุดโรแมนติกครับพี่น้องมื้อนี้
นี่ปิดกันละ
อันนั้นมันคู่อย่างนั้น
เพราะท่านเห็นมันลุกขึ้นอยู่มั้ย
ไปทางไหน มึงเห็นมันบ่ เออนั่นดิหัวมัน นั่นเนี่ย
เนี่ยไปเห็น
นั่นดิแงกแงกอยู่หั่น
แม่งยอมมีดีว่ะมันบ่อยากอย่างเดียว อย่าบอกเลยอย่าบอก อย่าบอกตุ้มอย่าบอก
กูกูก็สิบ่บอก ครับพี่น้อง บรรยากาศ
อ๋อครับพานเตาครับพานเตาเนี่ย
นี่ครับปั้นปั้นเตา
พานเตาขี่บ่คน
<laughs> ขี่บ่มีคน
จานดังเรา
<laughs> จานดังกำลังมาครับจานดัง
ห่วยไปเฮ็ด ไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่มีบ่มีพัดลมบ่ยากเดียว
อืม
คุกมันขึ้นมานั่งทางดังใส่นี่เออมูเย็นหมดเลย
<laughs>
มันก็หมด
ครับพี่น้อง
ลงบกสถานลงบกสถาน
กำลังดังไฟ
ตัวไหนตัวไหนยืนอยู่นี่
แมงไรกล้วยเขาบานยามนี่
เปิดเปิดหัวเปิดบอลแล้วหัวเรียกมาก่อน
อ้าวครับ เบิ้งครับ ทิดดังครับผมเพิ่นมาแล้วทิดดัง ทิดดังเพิ่นมาแล้วพี่น้อง ทิดดังมาแล้วครับหมานบ่ มีป่าบอนบ่ครับ มีป่าบอนปัวปัวบ่
มีครับ มีปลาดึงครับมีปลาดึง
พี่น้อง
ดึงจะหลุด
แคมปิ้งครับแคมปิ้งมื้อนี้
ได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ถึง เวลายามนะครับผมพันเมียน ที่ยามนี่รอบแรกครับ อันนี้รอบบังใส่เบ็ดเสร็จ ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งครับแต้มหนึ่งครับผมพี่น้อง
หมานหมาน
รอชมพันแชมป์ก่อนนะครับพัน
ท่านเมียนรอบสองครับ นี่ถ้าเบิ่งพันหมูมาดึกๆนี่ที่แช่งหนามวยเบิ่ง ย่างเนี่ยย่างไก่ก็ก่อน หายดิ บ่คือวะ สองคนไปใส่ใส่คุณโอ้ยามไก่เนี่ย
ไปตั้งไกล
ผู้ใดไปนั่น
เฮ้ย
ผู้ใดไปหักไปนั่น หุ้มพุ่น มามีดิ เฮ็ดกู
จบเบิ่งฟัง
เออ บด บดดึง นั่นไว้ ฝ้าวยามพุ่นหรอวะ ฝ้าวกับฝ้าวคักฝ้าวเนี่ย ห้ามฝ้าว เอาพี่น้องเอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้เบิ้งช็อตเด็ดเด็ดเอา เนาะอยู่บ่วะ พันมินพันแชมป์ หยุดบัวหยุดบัว
โอ้
โอ้อยู่เว้ย เอาเป็นแม่นมาแล้ว ปลาคอครับผู้ ใช่กำลังพอดีสวย กำลังต้ม ต้มตัดเครื่องอยู่ต้มเป็นตัวอะไรตัวนี้ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม การแชมป์ โอ้เห็ดโคมปล่อยนะมือแรง มืออื่นนี่ เนาะไปยึดฝาก เห็ดโคมปล่อย พี่น้องเห็ดโคมปล่อยก็ดีดี บ่พื้นบ่พื้นเลยวะ โอ้บุกหอยนอนเฝ้าเนาะ บ่ได้ยามแล้ว บ่บ่บ่ จะเข็งตอด อยู่ติดทางพูด
ดูเราไหมเนาะ
อืม ไหนแต้มหนึ่งดิ
แบบนึงครับ
นี่ คอคอ ปลาช่อน อืม
คนเล่นบังกับพวก
ยางระเบิดหอยหอยอุ่นตูนดู
คอยใส่สลับยังสีจ้ะ รับฟัง
อืม งาน ดู แผ่นเทียม เป็นตาบ่เนาะ มาเมื่อนี้เงียบๆวะเนาะเสียงป่ากับพ่อมีไหม
ก็บ่มี
ดูเบิ่งครับเป็นเป็น
ยามยามจะเว้นบ่
ย่างเล่นบ่วะ นี่ดึงอยู่ ดึงเลยบักหอยบ่ไล่ลำใจ ไงเนาะ
มันขึ้นไปหนาวะ
ไม่คือครับไม่คือ มานบ่เรื่องพุ่นน่ะ โอ้
บ่คือแมว
ท่านแชมป์ยังไงผลประกอบการ ฮู้พุ่นเว้ย
รอบแรกครับพี่น้องครับ มีแต่ร่อนกับร่อนเลย
มีแต่หลอนกับหลอนพุ่นวะอู้ ท่านแชมป์ ดึงโจกเอาอันนี้ก่อนบุกหอย เนี่ย ท่านหมูนี่หลายกว่าหมูวันหนักก้นต้นเลยเห็นบ่ ไม่ได้ย่าง ใส่หยังมากไหม ย่างเก็บบุกหอยไปกินดื้อๆนี่ มึงหันมึงว่ายามมึงหันนะ มึงกูเก็บเก็บบุกหอยมั้ย มึงกูเก็บบุกหอยมึงหันนะ โอ้ยางเลยเบ็ดพี่น้อง โอ้หอยเขาก็ใส่กันตัวนี้ อู้ดึงวะ บ่บ่หยุดวะ หาได้แล้ววะ ดึงพี่น้องดึงเขาว่าดึง ดึงใจมันวะ โอ้ หอยอีปูละ
เย่หาไปว่า
ปลาเค็งหลายเนาะฟังนี่ตัวใหญ่ ผลประกอบการบ่ปันใดครับมื้อนี้ เมื่อวานเพิ่นถือกปลาคอใหญ่หลังแรกผู้เดียวเลย แต่หัวเว้นพุ่นเนาะ นี่ดิ พื้นอยู่
พื้นอยู่ติ
ใช่ดีป่ะ
โอ้ปเสียงมันละ
ขอเงียว่าเนียนเลยป่ะ โอ้พูดตัดตาไล่แล้วกูว่า กูโยกดูป่ะเนี่ย ท่านนี่ถือว่าอากมันเลย อู้ มือเลยบ่นิ่ง ว่าท่านนี่ถือว่าอากมือมันบ่นิ่ง ว่าพี่แหลมหักแตกป่ะเนี่ย กูโยกไปโยกมา โอ้ไฟไฟป่ะกูอยู่ เขาหมดเลย สองไฟอยู่บนนี่
ไฟมันจะค่อยไว้รุ่น
ห่างกันเถอะ
ก็หมอดอยู่บน
ถือเดี๋ยวพันหมูที่ไปใส่ ยามน้ำเขาจากสองหรอก กลับบ้าน
เวลามันดี
โอ้ยฟังแต่เสียงไหหน้ามันบุจุบบุจับเลย แม่นบ่เอา มันคือฟังผุนเลยฟังผุนยัง
พวกพวกอยู่เนาะ
เออปัวปะปัวปะ ให้หน้าเงียบฝด เข้ากำบ่มันพระบ่
มื้อนี้วันพระ
งั้น
เลยจังหวะ
ว่าผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งไหม โอ้ ใส่เบ็ดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหา บางหนึ่งบักจุกบางหนึ่งบักมอด
อันนี้พี่ตุกดิ
อืม
ว่าอยู่หมองเดียวกันเลย
อืม มันเหงา มันอยู่ใกล้กัน มันเหงา มันคือบ่ไปหากันไง
เมียบ่ให้ไปดอกนะ
โอ้ ชาย่านเมีย
มาอย่างเมียเนาะ
อืม คือบ่พันเซน พี่พี่พี่ เฮ้ยมีรุ่นมีรุ่น คือบ่พันเมน บ่ว่าบัดนี้ <laughs> หากแตก จับเหยียดใส่ดิ อืม ทุ่งนามันเงียบครับผม เบิ่งเอา บ่ดึงบ่ยั้งเลยตัวนี้ เฮ้ยดึงอยู่นี่ว่า บ่หัว ดึงเขาฟัง เอ้ย ไม้มือแรกนั่นสวย เนาะ ไม้อยู่ข้างน้องมัน น้ำเงินน่ะ
เออ มื้ออื่นเพิ่นสิพาเราไปหานั่นล่ะ
เออ มืออื่นพี่แดงมาจะให้หยุดหรือว่า มืออื่นมือฮื้อเด้เฮาเอียง ตักบาตร วันข้าวสากเอียง
เออมื้ออื่น
วันมือฮื้อมือฮื้อวันข้าวสากเอียงดอก
วิทยาศาสตร์ไทย
เออ กายศาก ไปบุมไอ้ บัมพบุรุษ
โอ้บรรพบุรุษ
บายเช็ดอีกเจ็ดอาทิตย์ก็ออกพรรษาตักบาตรเทโวตัววันนี้เว้ย ที่ดิตักบ่พูดปีนี้โควิดหลายบท ได้ไปสูตรปีเม่นอยู่ไส พุ่นน่ะสูตรกันแท้พุ่น พี่เวียดมึง รอดึกๆเข้าไปไง
เฮ้ยฮะพี่ทายได้ตังค์สิ มึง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 เขาดำเนินรายการเร็วๆ
โอ้จูมังมดแดง
ดำเนินรายการพี่เม่น ดำเนินรายการ นี่เขากำลังดำเนินครับดำเนินรายการ
หาแนวกินครับ หาแนวกิน
เฮ้ยอย่าเฝ้าเออเอา เอฟ เอฟ ซี ผู้อันอันเขาเรียกว่า เอฟ ซี ผู้ประสงค์ออกน้ำแม่นวะนี่ เออ
ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมกำลังพากัน ย่างปลาครับผม
หัวหอยหัวหอย
ลงไว้ ท่านพี่เห็นยังครับผม
แกะหอย
แกงหอยครับแกงหอยใส่ย่างครับ
แกะ
โอ้
กรอบครับกรอบพี่น้อง
ย พี่น้อง
กรอบเลยครับ
สุดยอดครับผม
ย่าง
โอ้เก็บน้ำเนี่ย
เฮ้ยจะไปล้างอยู่ล้างอยู่เข้ายินเข้ายิน
เอฟ ซี ผู้ประสงค์ออก
นี่ครับ F F F C ครับผู้สูงออกน้ำครับผม
น้ำ
มึงจะทิ้งกูนะมันบดคนที่เหยียบ
ครับ
โอเคโอเค
ถึงลูกปลาเขา
เหยียบเด้
พี่จำที่บอกว่าเมื่อนี้พี่จองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวตามหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่นี่
ขอกินน้ำก่อน
ไปปิดเที่ยวออกมาเที่ยวออกมาเดี๋ยวเย็บเอง
พันดังเฮ็ดหยังครับพันดัง
นี่ไหนถึงขั้น
เออเที่ยวมา
ย่างปลา
โชคป่าพี่น้องมึงเนี้ยหันหน้ามาเนี่ยครับผม
ท่าน ครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาเลย
ได้เวลากินข้าวครับพี่น้องหลากหลายเมนูบ่
หลากหลายครับเบิ้ง ในเถียงหน้าหน่อยไฟบุญ
คนครับเชียงหน้าหน่อย
ไฟไฟต่อมาจากรถครับ
นี่ครับผม
เบิ้ง
ทีมพัน
บ้านมาแต่บ้านๆเลย
แมนครับ
ผมมาก็หมดเนี่ย
เบิ้งกล้องเขา
ว่าเดี๋ยว
ไว้หน่อยเขาจะใส่จ้ะ
ปลาเข็งปลาเข็งสามตัวมันทายไปเลยมันมันมันหลุดใหม่มันเละเบิด ปลาไหลสวงปลาคอหนึ่งหอยสองไม้
อือ สุดยอดพี่น้อง
ครับ ปลาล่าบอง ไอ้ปลาล่าบองอิหยังก็
บิวบอง
บ่
เวลาบองยายเจิม
ปลาล่าบอง
ยายเจิม
เออ
เวลาบองยายเจิมครับ
นี่นี่นี่ของแท้
เอาอันนี้คือเฮาคือบ่อันนี้เลย
นี่กล้องเข้าไปเลยสิ
เอาโอ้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 
โฆษณาเพิ่นเนี่ยมา
ฮะ
โอ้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 
เฮ้ย อยู่ใส่
แซ่บนัวปลาบอง
แซ่บนัวปลาร้าบองลูกค้าน้ำผมครับนี่
ครับผม
จักเหลียว
แม่พร
แซ่บนัวปลาร้าบอง
บ้านหนองบก ทรงทรงหอดใต้อยู่เนี่ยนี่
<laughs> ได้ผม บ้านรองบกครับฟันเม้นครับบ้านรองบก <laughs>
เอ้า
บ้านรองบกครับ
โอ้นี่มาปูเนี่ย
ผ่านเม้นอีสานอินดี้
กูว่างป่าว่างอย่าง
เอาเอาเอาพี่น้อง